คลิปนี้เราก็จะมาดูข้อ 6 ในหน้า 95 ข้อ 6 หน้า 95 มี 3 คำถาม คำถามที่ 1 จำนวนเต็มบวกที่มี 3 หลักมีทั้งหมดกี่จำนวน จำนวนเต็มบวกที่มี 3 หลักมีทั้งหมดกี่จำนวน ก็เราจะเริ่มตั้งแต่ 100 จำนวนแรก 100 101 102 ไปจนถึง 999 ซึ่งถ้านักเรียนนับก็คงจะได้นะคะจำนวนตั้งแต่ 100 101 102 103 ไปจนถึง 999 จะมีกี่จำนวน ลองคิดในใจดู แต่ถ้าเราจะใช้หลักการคูณนะคะ จะแบ่งการทำงานออกเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยหลักร้อยเลย เวลาทำงานให้ดูขั้นตอนที่มันจะมีเงื่อนไข มีปัญหา ต้องเริ่มขั้นนั้นก่อน เพราะฉะนั้นหลักร้อยค่ะ หลักร้อยเนี่ยเป็นศูนย์ไม่ได้ หลักร้อยเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขโดดเนี่ยมันมี 10 ตัว ตัวเลขโดดมี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 10 ตัว ตัวเลขโดดเนี่ยเขียนจำนวนได้มากมาย เพราะฉะนั้นในหลักร้อยเนี่ยเราใช้ตัวเลขโดดได้แค่ 9 วิธีเท่านั้น จากนั้นก็ดูหลัก 10 ก็ได้นะหลัก 10 เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9 ก็จะเป็น 10 วิธี สุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ก็ดูหลักหน่วย หลักหน่วยก็เป็น 10 วิธีเหมือนกัน ดังนั้นหลักการคูณค่ะ เราจะสร้างจำนวนเต็มบวกที่มี 3 หลัก ก็เป็น 3 ขั้นตอน ก็เอาจำนวนวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน ก็ 9 คูณ 10 คูณ 10 ได้ทั้งหมด 900 จำนวน ซึ่งตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ในใจไหม ตั้งแต่ 100 101 103 จนถึง 999 มีทั้งหมด 900 จำนวน ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่าให้สร้างจำนวนเต็มบวก 3 หลัก จำนวนเต็มบวก 3 หลัก ข้อแม้คือเลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายไม่ซ้ำกัน เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเป็น 3 ขั้นตอนเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นจำนวนเต็มบวก 3 หลัก เราก็ดูหลักร้อยเหมือนเดิม หลักร้อยเป็นขั้นแรก ถ้าหลักร้อยเป็นขั้นแรกก็จะมี 9 วิธี เพราะว่าใช้ศูนย์ไม่ได้ ขั้นตอนที่ 1 หลักร้อยไม่ใช่ศูนย์ มี 9 วิธีในขั้นตอนที่ 1 จากนั้นไปดูหลักอะไรล่ะ ไปดูหลักสุดท้ายค่ะ หลักสุดท้ายคือหลักหน่วย หลักสุดท้ายคือหลักหน่วย ซึ่งต้องไม่ซ้ำกับหลักร้อย หลักหน่วยต้องไม่ซ้ำกับหลักร้อย ถ้านักเรียนใช้หลักร้อยเลข 1 ตรงนี้ใช้เลข 1 ไม่ได้ อ่ะนี้หลักหน่วยจะมีทั้งหมดกี่วิธีตัวเลขโดดมีอยู่10แต่ต้องไม่ซ้ำกับหลักร้อยเพราะฉะนั้นเหลือให้เลือก9เหลือให้เลือก9วิธี สุดท้ายค่ะขั้นตอนที่3ก็ไปดูที่หลัก10ซึ่งไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขอะไรเลยในหลัก10ใช้ตัวเลขโดดได้ทุกตัวนั่นก็คือได้10วิธี เป็นการทำงานต่อเนื่องกันด้วยหลักการคูณเราก็เลยจะสร้างจำนวนเต็มบวกที่มี3หลัก ที่เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายไม่ซ้ำกันก็จะมีทั้งหมด9คูณ9คูณ10ได้810จำนวน ต่อไปเป็นข้อที่3ข้อที่3มาดูกันค่ะว่าข้อที่3เขาถามอะไร ข้อที่3ก็สร้างจำนวน3หลักเหมือนเดิม จำนวน3หลักค่ะจำนวนเต็มบวก3หลักเหมือนเดิมแต่เงื่อนไขเพิ่มขึ้น คือ เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายรวมกันได้10นะเงื่อนไขเนี่ยค่ะ เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายรวมกันได้10ก็เป็น3ขั้นตอนเพราะว่ามี3หลักหลักร้อยเหมือนเดิมเริ่มต้นด้วยหลักร้อยหลักร้อยใช้0ไม่ได้ ขั้นตอนที่1หลักร้อยแต่ใช้0ไม่ได้เพราะฉะนั้นในหลักร้อยก็มี9วิธี จากนั้นค่ะโจทย์บอกว่าตัวเลขโดดหลักแรก และหลักสุดท้ายรวมกันได้10ดังนั้นเราต้องมาดูหลักสุดท้ายก่อน หลักสุดท้ายก็คือหลักหน่วย หลักสุดท้ายคือหลักหน่วยซึ่งมีได้เพียง1วิธี ก็คือวิธีที่รวมกับหลักร้อยแล้วได้10เช่นถ้าหลักร้อยเป็น1อันนี้ต้องได้9เท่านั้น เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าหลักร้อยเป็น2หลักหน่วยต้องได้8เท่านั้น นั่นก็คือในขั้นตอนที่2เนี่ย จะต้องเป็นตัวเลขที่รวมกับหลักร้อยแล้วได้10ซึ่งก็มีได้เพียง1วิธีเท่านั้น สุดท้ายค่ะหลัก10ไม่ได้มีข้อแม้อะไรกับใครเขาเลยเพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้ง10วิธี นะคะขั้นตอนต่อเนื่องกันจากหลักการคูณเราก็จะได้จำนวนเต็มบวก3หลัก ที่เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายรวมกันได้10มีทั้งหมด9อันนี้หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยมี1วิธีหลัก10มี10วิธีได้ทั้งหมด90จำนวน นักเรียนก็ลองไปเขียนดูก็ได้แล้วลองนับดูว่ามันได้90จำนวนจริงหรือไม่ ค่ะก็จบแล้วสำหรับข้อ6ในหน้า95ค่ะ